Witchery เก้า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  สวัสดีค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมากมายนะคะ ปริมาณไม่ได้สำคัญ แต่เป็นคุณภาพและบุญสัมพันธ์ระหว่างคุณและเพื่อนของคุณเอง เพื่อนสนิทเพียงแค่คนเดียวก็เปรียบเสมือน soulmate คนหนึ่ง คัดเลือกคนที่คุณจะเอามาไว้ใกล้ตัวให้ดีๆ คนที่เข้าใจและยอมรับความเป็นคุณ เป็นกำลังใจให้คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้น เก็บคนแบบนี้เอาไว้อย่าให้หลุดมือนะคะ ไพ่กำลังส่งสัญญาณให้คุณเข้าสังคมเพื่อเปิดรับคนที่มีความสนใจแบบเดียวกัน คุณจะได้เจอคนที่รสนิยมและศีลเท่าๆกัน คนที่เคารพความเป็นส่วนตัวของคุณและเก็บความลับของคุณได้ มีแนวโน้มที่คุณจะได้เจอมิตรแท้หรือว่าเพื่อนเก่าในเร็วๆนี้นะคะ คุณบางคนอาจได้เจอคนพิเศษจากการเข้าสังคม และคุณบางคนอาจได้คนรักที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิต คุณจะได้มีโมเมนต์ของความทรงจำอันแสนหวาน ในคืนพระจันทร์เต็มดวงที่กำลังมาถึงเป็นฤกษ์งามยามดีที่คุณควรจะอธิษฐานกับพระจันทร์เพื่อขอถึงคู่ที่คุณปรารถนา อย่าลืมใจดีกับตัวเองเสมอ ใช้ช่วงเวลาในคืนพระจันทร์เต็มดวงเพื่อปัดกวาดสิ่งไม่ดีและต้อนรับความเจิดจรัส พลังแห่งการเริ่มต้นใหม่และการเฉลิมฉลองเพื่อเปิดรับพรอันประเสริฐ